กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงการงานการเงินความรักจะมีเรื่องราวอะไรดีๆน่าสนใจบ้างเราไปรับชมรับฟังคำพยากรณ์การวิเคราะห์ดวงชะตาภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ และพิเศษสุดคุณผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะศึกษาหรือว่าเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับตอนนี้ทางช่องหัวใจนาคาของเราได้เปิดคอร์สหลักสูตรสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้งหมด สิบเอ็ด บท สิบเอ็ด เนื้อหาด้วยกันนะครับที่เราจะมาเรียนศึกษากันมีการปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นเกี่ยวกับการทำความรู้จักดวงดาวไปจนถึงภาคพยากรณ์พื้นดวงชะตาของตนเองและผู้อื่นนะครับการันตีว่าคอร์สนี้สามารถวิเคราะห์ได้ถูกต้องแม่นยำนะครับรวมไปถึงภาคพยากรณ์ทำนายอนาคตตนเองและผู้อื่นได้อย่างถูกต้องนะครับมีการปูพื้นฐานให้อย่างแน่นเลยใครที่อยากจะเรียนนะครับไม่มีพื้นฐานกลัวเรียนไม่รู้เรื่องนะครับในคอร์สนี้ผมปูพื้นฐานให้แน่นมากเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะศึกษาหรือว่าเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานนะครับตอนนี้เปิดหลักสูตรแล้วสามารถสมัครเรียนกันได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเพียงแค่ แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามานะครับพิมพ์ เอส ไอ บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกสี่ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับดวงการงานสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวการงานของท่านได้แก่ดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังคงอยู่ที่เรือนภพการเงินนั่นเองนะครับดาวการงานทับเรือนการเงินได้มาตรฐานราชาโชคนะครับแล้วก็มีดาวพระเกศซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสที่เรือนการเงินส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนะครับจะค่อนข้างโดดเด่นในการทำงานแล้วก็การหาเงินนะครับหรือว่าการลงทุนนะครับทุกอย่างจะมีในเรื่องของผลประโยชน์ด้านการเงินความสำเร็จด้านการเงินการงานจะมีเข้ามาควบคู่กันนั่นเองนะครับและในช่วงนี้นะครับจะมีในเรื่องของบุญกุศลนะครับหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับรวมไปถึงเซนส์สัมผัสในการทำงานค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรมันก็มีเกณฑ์เรื่องของความสำเร็จเรื่องงานเข้ามาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่มันติดอยู่เรื่องนึงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนาะนะครับมาตั้งแต่ในช่วงของเดือนมกราคมแล้วนะครับแล้วก็ยาวไปจนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เนาะช่วงนี้ดาวพระศุกร์ครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะได้โคจรมาทับเรือนกัมมะหรือว่าเรือนการงานนั่นเองครับทำให้ช่วงนี้นะครับในเรื่องงานก็ถือว่าจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับอะไรก็เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับหลายท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานใหม่ย้ายงานใหม่มีการจัดโต๊ะทำงานใหม่เกิดขึ้นนะครับซึ่งถามว่าเปลี่ยนแปลงแล้วดีไหมก็แน่นอนครับดาวการงานกลับมาโคจรเดินหน้าเป็นปกติที่เรือนการเงินแล้วก็จะทำให้ในเรื่องงานเรื่องเงินนั้นนะครับมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จและมั่นคง มากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีโอกาสในช่วงนี้นะวันที่หนึ่งถึงสิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีข่าวดีเรื่องงานที่มาจากแดนไกลนะครับเกี่ยวกับการเดินทางนะครับหรือว่าใครที่ต้องการจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือว่ามีธุรกิจดีลงานกับต่างประเทศอะไรพวกนี้ค่อนข้างดีหรือว่าทำเกี่ยวกับงานธุรกิจออนไลน์ก็ถือว่าสำเร็จดีนะครับหรือว่ามีโอกาสได้เดินทางเนาะขับรถไปติดต่อลูกค้าที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีอีกมุมนึงเหมือนกันสำหรับในเรื่องงานของชาวลัคนาราศีมีนนั่นเองนะครับผมและมาในช่วงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพมรณะครับจะโคจรออกจากเรือนการงานมาทับเรือนลาภะแล้วนะครับทำให้ในเรื่องงานไม่มีดาวมรณะมาทับเรือนการงานนะครับก็จะทำให้ในเรื่องงานกลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับไม่มีดาวอะไรเป็นศัตรูกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานบ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนจะโล่งอกสบายใจทำอะไรก็มีเกณฑ์จะสมหวังจะสำเร็จดีเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับแต่เนื่องจากดาวพระศุกร์เจ้าเรือนมรณะออกจากเรือนการงานไปตกเรือนภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภนะครับก็มีเกณฑ์เรื่องการสูญเสียเกี่ยวกับเรื่องเงินเนาะยังไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่ในช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ถูกหลอกหรือว่าอาจจะมีคนมาขอยืมเงินมาขอคำปรึกษานะครับอ่าก็อาจจะมีเรื่องของการต้องจ่ายเงินออกไปแต่ว่าผมไม่แนะนำในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นดาวมรณะพอมาตกเรือนโชคลาภมันหมายถึงการสูญเสียนั่นเองนะครับก็งดการลงทุนที่เป็นเงินก้อนใหญ่ในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนดาวพระอาทิตย์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพอรินะครับจะโคจรนะครับย้ายในวันเดียวกันกับดาวพระศุกร์เลยแต่จะโคจรออกจากเรือนลาภะไปตกวินาศนะครับทำให้ในเรื่องอุปสรรคปัญหาศัตรูนะครับใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อชาวลัคนาและราศีมีนครับเขาจะแพ้ภัยตนเองเนาะนะครับทำให้ในเรื่องอุปสรรคปัญหาศัตรูสุดท้ายจะโดนทำลายไปในท้ายที่สุดนั่นเองครับชาวลัคนาราศีมีนถ้าพูดเทียบในเรื่องของดวงการงานนะครับของเดือนกุมภาพันธ์นี้ผมมองว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีในเดือนที่สองนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกี่ยวกับดวงการงานเพราะว่ามีดาวพระเกตุเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลเป็นดาววิญญาณธาตุโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานดาวพฤหัสได้มาตรฐานราชาโชคอยู่ที่เรือนการเงินนะครับยังไงมีเกณฑ์ดีมีเกณฑ์ปังในเรื่องงานแน่นอนนะครับชาวลัคนาราศีมีนเกี่ยวกับการเสริมดวงวาสนาด้านการงานนะครับดาวพฤหัสไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายพระพุทธรูปถวายสังฆทานนะครับให้มีพระพุทธรูปนะครับปางสมาธิถวายไปด้วยนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับอันนี้นะครับโดยเฉพาะลูกหลานสายยานพญานาคราชทั้งหลายผมแนะนำเนาะบูชาเป็นบ่วงนาคบาศนะครับบ่วงนาคบาศมหาโภคทรัพย์นะครับจากช่องหัวใจนาคาของเราตรงนี้ได้มีการแกะพิมพ์ทำพิมพ์ลายพิเศษขึ้นมานะครับเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของลวดลายความละเอียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องเกรดต่างๆมีความคมชัดสวยงามนะครับถ้าเกิดนำไปบูชาเกี่ยวกับความสวยงามเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญได้ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาแล้วเรียบร้อยมีพลังพุทธคุณในตนเองนะนะครับช่วยเกี่ยวกับการดึงดูดโชคลาภครับมีกินมีใช้ไม่มีอดนะครับในเรื่องของบ่วงนาคบาศเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่เสริมดวงด้านการเงินเกี่ยวกับการทำมาหากินได้ดีที่สุดเลยโดยเฉพาะเดือนนี้ ดาวการงานไปอยู่เรือนการเงินนะครับมีเกณฑ์จะรวยชาวราศีมีนหาบูชาเป็นบ่วงนาคบาศจะดีนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินดาวการเงินชาวลัคนาราศีมีนนั้นเป็นดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารในตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับไม่มีการโคจรโยกย้ายไปไหนเลยนะครับแต่จะสถิตอยู่ที่เรือนภพลาภะนะครับดาวพระอังคารมาอยู่ตรงนี้ได้มาตรฐานอุดรองจากมหาอุดนะครับส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนในเรื่องการเงินก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยนะครับมีเกณฑ์จะได้รับความโชคดีด้านการเงินการลงทุนเข้ามามีโชคก้อนใหญ่มาถึงสองชั้นสองทางนะครับแต่จุดเสียคือดาวพระอังคารนั้นนะครับเจอดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนอริมาเบียดเบียนและดาวพระอาทิตย์มีความเป็นอริมาทับเรือนลาภะอย่างที่บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนที่เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับไม่ค่อยดีอย่าให้ใครยืมเงินนะครับอย่าไปลงทุนใช้จ่ายอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่มีโอกาสถูกหลอกมีปัญหาด้านการเงินนะครับมีศัตรูนะครับจ้องจะเบียดเบียนท่านเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ด้านการเงินในครั้งนี้อยู่เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับยังไงให้กำลังใจชาวลัคนาราศีมีนแต่ว่าดาวการเงินมาตกเรือนโชคลาภมันหมายถึงว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีเรื่องของผลประโยชน์ด้านการเงินเข้ามาพอสมควรแต่นะครับแต่อาจจะมีเรื่องของคนอิจฉาริษยานะครับมีการต้องเหมือนกับอาจจะต้องแบ่งเขานิดนึงอะไรเงี้ยนะครับเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ในเรื่องของ แล้วก็ในเรื่องของดาวเนี่ยมุมนี้มันเป็นมุมเล็งเล็งไปที่เรือนภพปุตตะปุตตะไม่ถึงบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินนะครับมาจากคนที่มีอายุน้อยกว่าอาจจะบุตรบริวารนะครับมาขอความช่วยเหลือนะครับหรือว่าเราอาจจะได้ไปช่วยเหลือบุตรบริวารหรือว่าบุตรบริวารจะนำเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับด้านการเงินหรือว่าด้านโชคลาภนะครับมาให้กับชาวลัคนาราศีมีนต้องปวดหัวหรือว่าแก้ไขนั่นเองเนาะนะครับผมและมาในช่วงของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับข้อดีก็คือดาวพระอาทิตย์นั้นนะครับเป็นเจ้าเรือนอริได้โคจรออกจากเรือนลาภะทำให้อุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินนะครับสิ่งที่มันเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งการแข่งแย่งชิงกันนะครับพวกนี้ก็จะลดน้อยลงไปแล้วนะครับก็จะมีดาวพระศุกร์เนาะซึ่งถึงแม้ว่าดาวพระศุกร์จะเป็นเจ้าเรือนมรณะนะครับมันก็รุนแรงไม่เท่ากับอริแถมดาวพระศุกร์เจอดาวพระอังคารเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาโบราณท่านบอกไว้เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะดีครับจะมีกัลยาณมิตรนะครับมีคนมาคอยช่วยแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ถึงแม้ว่ารายจ่ายจะมีแต่มันจะมีเรื่องรายรับเข้ามามากขึ้นและก็จะได้เจอในเรื่องของเพื่อนหรือว่าคนคอยให้คำปรึกษาคำแนะนำที่ดีนะครับแถมดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับเจอดาวพระอังคารเป็นดาวคู่มิตรนะครับแล้วก็เจอดาวพระพุธเป็นคู่ธาตุน้ำได้ทั้งคู่มิตรคู่ธาตุนะครับหมายถึงความอุดมสมบูรณ์มีกัลยาณมิตรที่ดีมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือนะครับช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วงที่จะมีเรื่องของเงินทองไหลมาเทมานะครับแต่อาจจะมาแบบทุกขลาภนะครับอ่าอะไรประมาณเนี้ยเนาะก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะถ้าถามว่าดีไหมก็ดีนะครับแต่ยังไม่เหมาะกับการลงทุนที่เป็นเรื่องของเงินก้อนใหญ่แบบเป็นเงินตุ้มก้อนใหญ่เลยไม่ดีเพราะดาวพระเสาร์เจ้าเรือนโชคลาภก็ยังคงตกเรือนวินาศอยู่นั่นเองแต่เรื่องรายรับจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับยังไงหาโอกาสไปเสริมดวงเสริมพลังดาวกันนิดหนึ่งเนาะ ดาวการเงินนะครับได้แก่ดาวพังคารเนาะนะครับเจอดาวพระอาทิตย์เบียดเบียนในช่วงต้นเดือนนะครับแต่ว่าช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปก็จะดีขึ้นนะครับเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวดาวพังคารไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์เช่นโคกระบือการปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับทำบุญในวันอังคารได้ยิ่งดีเลยนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินหรือสิ่งของนะครับหรือว่าจำนวนสัตว์ที่ปล่อยก็ได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งขอให้ลงท้ายด้วยเลขแปดแล้วกันเป็นกำลังของดาวพังคารเจ้าเรือนภพการเงินหลักของท่านนั่นเองครับส่วนในเรื่องวัตถุมงคลเสริมดวงด้านการเงินนะครับแนะนำบูชาเป็นปู่เวสสุวรรณหรือว่าท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับปกครองสวรรค์ชั้นจตุมมหาราชิกานะครับพระนามของปู่ท่านเนี่ยนะครับมีคำว่าสุวรรณสุวรรณแปลว่าทองคำเนาะนะครับท่านเป็นเทพเจ้าที่มีความร่ำรวยนะครับในเรื่องของทรัพย์สมบัติเงินทองใครอยากจะสำเร็จสมหวังในเรื่องการเงินโดยเฉพาะต้นเดือนครับมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคด้านการเงินแถมดาวโชคลาภไปตกวินาศนะครับมีโอกาสถูกโกงถูกหักหลังด้วยเนาะบูชาปู่เวสสุวรรณนะครับท่านจะช่วยปกป้องคุ้มครองภัยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในเรื่องของการเงินเรื่องของมหาโภคทรัพย์นะครับเกี่ยวกับความร่ำรวยบูชาท่านแล้วจะเป็นสิริมงคลดีแก่ดวงชะตานะครับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับของช่องหัวใจนาคาของเราได้สั่งทำแกะพิมพ์นะครับเป็นพิเศษเนาะมีรายละเอียดความสวยงามที่แตกต่างจากที่อื่นแน่นอนนะครับมีทั้งความสวยงามมีทั้งความเข้มขลังผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกแล้วใครสนใจอยากจะได้ปู่เวสสุวรรณไปบูชานะครับในการเสริมทรัพย์นะฮะเป็นรุ่นมหาโภคทรัพย์ด้วยก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวความรักชาวลัคนาราศีมีนนั้นได้แก่ดาวพระพุธครับในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาเนี่ยนะครับดาวพระพุธจะสถิตอยู่ที่เรือนภพลาภะครับส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนะครับจะมีข่าวดีโชคดีด้านโชคลาภการเงินที่มาจากเพศตรงข้ามนะครับโดยเฉพาะใครที่โสดอยู่ก็จะมีกัลยาณมิตรนะครับที่เป็นเพศตรงข้ามเข้ามาคอยช่วยในเรื่องของการเงินนะครับหรือว่าใครที่แต่งงานอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่าแฟนคู่ครองคนรักจะให้โชคในเรื่องของการเงินนั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะโอกาสวาสนาดีนะครับในเรื่องของการหาเงินหาทองหรือว่าในเรื่องของการหาทรัพย์นั่นเองนะครับและในช่วงของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์นะครับชาวลัคนาราศีมีนในเรื่องความรักเนี่ยอาจจะไม่โดดเด่นเหมือนคนอื่นเขาเนาะนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเรียนกันตรงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพระพุธเจ้าเรือนคู่ครองครับจะโคจรไปตกเรือนวินาศนะครับทำให้ในเรื่องของความรักนั้นค่อนข้างจะมีอุปสรรคมีปัญหาพอสมควรนะครับใครที่มีแฟนนะครับแต่งงานแล้วนะครับระวังมีปัญหาเกี่ยวกับบุคคลที่สามมือที่สามมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความทะเลาะกันโดยเฉพาะดาวพระพุธคือคำพูดการเถียงกันนะครับโดยการใช้คำพูดฟาดฟันกันนะครับมันจะไม่ยอมกันนะครับทำให้ในเรื่องของความรักต่างคนต่างทุกข์ใจนะครับสำคัญช่วงนี้นะครับพยายามเก็บเงียบเนาะอย่าพูดอะไรเยอะมากนะเพราะดาวคำพูดท่านไปตกวินาศพอไปตกวินาศเนี่ยทำให้คำพูดท่านเนี่ยไม่ค่อยมีน้ำหนักหรือพูดอะไรออกไปแล้วคนไม่ค่อยเชื่อถือนะครับยังไงก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดดีๆนะครับส่วนใครที่นะครับโสดเลยดาวความรักตกวินาศก็ยังไม่ใช่ช่วงเกณฑ์จังหวะที่ดีในเรื่องของความรักเนาะอยากให้ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดาวการงานนั้นเด่นมาก นะครับยังไงให้กำลังใจชาวลัคนาราศีมีนเนาะนะครับเกี่ยวกับการหาเงินเกี่ยวกับการทำงานนะครับเมื่องานดีเงินดีผมเชื่อว่าเดี๋ยวความรักก็จะดีตามมาแต่อาจจะไม่ใช่ช่วงในช่วงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับดวงความรักท่านอาจจะไม่เด่นเนาะรอนิดนึงรอช่วงเดือนมีนาดาวพระพุธจะโคจรออกจากวินาศแต่จะมาทับตัวจะทำให้ในเรื่องของความรักนั้นกลับมาเด่นกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็ให้กำลังใจชาวลัคนาราศีมีนในเรื่องของความรักครับชาวลัคนาราศีมีนเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญเสริมดวงครับหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับ ดาวพระพุธเนาะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทุนการศึกษานะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนสมุดดินสอหนังสือนะครับไปทำบุญในวันพุธได้ยิ่งดีเลยนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินตัวเลขหรือสิ่งของขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ดละกันครับเป็นกำลังของดาวพระพุธเจ้าเรือนพบคนรักคู่ครองครับส่วนเรื่องวัตถุมงคลเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักให้ความรักดีนะครับโดยเฉพาะเดือนนี้ดาวความรักจะโคจรไปตกวินาศนะครับทั้งคนที่โสดและไม่โสดค่อนข้างจะมีปัญหาด้านความรักนะบูชาเป็นนาคเกี้ยวนะครับหานาคเกี้ยวบูชาดูนะครับโดยเฉพาะรูปลักษณะแห่งพญานาคที่เกี้ยวพันกันอยู่บ่งบอกถึงความรักใคร่กลมเกลียวกันใครที่บูชานาคเกี้ยวนะครับจะทำให้ชีวิตรักนั้นนะครับรักใคร่กลมเกลียวกันมากขึ้นโดยเฉพาะใครที่ชีวิตรักมีอุปสรรคมีปัญหาด้านความรักบูชานาคเกี้ยวดูนะครับความรักท่านจะสดใสได้เจอคู่แท้คู่บารมีของท่านหรือใครที่มีแฟนแต่งงานอยู่แล้วความรักท่านจะราบรื่นสมหวังรักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนกับพญานาคที่เกี้ยวพันกันอยู่นั่นเองครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันนะครับคุณผู้ฟังท่านใดสนใจนะครับอยากจะศึกษาหรือว่าเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานออนไลน์กับช่องหัวใจนาคาของเราตอนนี้ได้เปิดคอร์สหลักสูตรพิเศษแล้วนะครับเป็นการเรียนผ่านกลุ่มออนไลน์กลุ่มปิดนะครับมีการปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นนะครับไปจนถึงภาคพยากรณ์นะครับสามารถวิเคราะห์ดวงชะตาตนเองและผู้อื่นได้สามารถวิเคราะห์นะครับเหตุการณ์อนาคตนะครับของตนเองและผู้อื่นได้ในคอร์สนี้นะครับสำหรับใครที่กลัวว่าจะเรียนไม่รู้เรื่องนะครับไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับวิชาโหราศาสตร์มาเลยนะครับในคอร์สนี้ผมปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับถ้าเกิดท่านเรียนครบทั้งสิบเอ็ดบทสิบเอ็ดตอนนะครับเป็นคลิปวิดีโอเรียนนะนะครับท่านสามารถพยากรณ์พื้นดวงนะครับแล้วก็เหตุการณ์ในอนาคตได้อย่างถูกต้องแม่นยำอย่างแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนนะครับสามารถสมัครคอร์สได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเพียงแค่ แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาพิมพ์ บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกสี่ เข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ